ท่านสั่งลา นี้
แม่ แม่ เป็นอย่างไรบ้าง ข้ามาดูอาการแม่แล้ว
แม่ เวียนหัวนักแล้ว
ดื่มยาซะหน่อยเถิดขอรับ
ดื่มยานี่เสียหน่อยนะ ดื่มให้หมดเถอะนะแม่ แม่นั่งไหวหรือไม่ นั่งอยู่ก่อนนะ
โอ้ยร้อนท้องวาบเทียว ไหว้พระเถอะเจ้า
แม่เฟื่องจะแม่ ติดเรือมาเรือนเราด้วยเป็นห่วงอาการแม่
อีสม ไปหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแม่เฟื่องเขาสิ
ข้าลืมซะสนิทเลย มัวแต่ห่วงอาการแม่ น่าอายจริงๆข้าไปดื่มน้ำอยู่เรือนโน้นอยู่บ่อยๆเรือนนี้ มีแต่น้ำฝนหนายังไม่ได้ต้มน้ำหวานไว้
น้ำมาแล้วเจ้าค่ะ
แม่เฟื่อง แม่เฟื่อง
นั่นเป็นอันใดไปอีกคนแล้วนะ หมอจงไปช่วยดูหน่อยเถอะ
ขอรับ แม่เฟื่อง
เฟื่อง เฟื่อง เฟื่องเอ้ย
ยายจ๋า เฟื่องคิดถึงยาย
ยายก็คิดถึง
กลับบ้านเรานะลูก กลับบ้านกับยาย
แม่เฟื่อง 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 เป็นอย่างไรบ้างนะ
ฉันคงหิวมากไปหน่อย วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
กระนั้นเรือ แม่เฟื่องนอนพักสักประเดี๋ยวหนึ่ง ข้าจะให้คนจัดสำรับมาให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่ได้ดอก หนทางอีกยาวไกลนัก กินอะไรเสียก่อนเถิด
คุณแม่ครับ คุณยายเสียแล้ว
เรามาช้าไป
ฮัลโหล
สาแก่ใจคุณปู่หรือยังครับ ทำลายเขาทั้งครอบครัว คุณปู่รู้ไหม ยายพุ่มตายแล้ว ตายเพราะคุณปู่ทำลายหัวใจเขา ทำลายครอบครัวคุณเฟื่อง คุณปู่ คุณปู่ครับ คุณปู่ คุณปู่ คุณปู่ครับ คุณปู่
พี่นัทครับ ผมทราบดีว่าพี่เสียใจขนาดไหน ผมก็เหมือนกับหลานของคุณยายคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครอบครัวของเราอยู่กันมาดีๆ แล้วอยู่ๆทุกอย่างก็ต้องมาล่มสลาย เพราะเรื่องบ้าๆอะไรก็ไม่รู้
จนป่านนี้ คุณยังไม่เชื่อที่ผมบอกคุณอีกอะ
พี่นัท พี่หลักฐานต่างๆที่ผมให้คุณแม่คุณยายดู ไม่ว่าจะเป็นรูปเขียนฝีมือของเฟื่องแล้วก็ลายเซ็นชื่อเฟื่องบนรูปอะครับ
นี่ ถ้านายรู้ว่ายายเฟื่องอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมนายไม่พาเฟื่องกลับมาล่ะฮะ
คือผมยังขาดกุญแจสำคัญอีกหลายอย่างครับพี่นัท แต่พี่นัทนี่พอจะช่วยผมได้
มันยังมีกุญแจสำคัญ ที่จะไขเรื่องราวอีกดอกหนึ่ง ซึ่งผมมั่นใจว่าคุณปู่ผมเนี่ยต้องเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆครับ
แล้วจะให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
ยังอีกนาน เรายังพอมีเวลา ปู่ทวดครับ ผมขอรับรองว่า จะทำทุกอย่างเพื่อราชเสนาของเรา
จางวางคะ ค่ำมืดแล้วกลับเรือนนะคะจะได้รีบไปดูคุณแม่
ข้าไม่ต้องขึ้นไปเจรจาด้วยหลวงพิพิธท่านรือ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะบัวกับสายมาล่วงหน้าแล้วท่านคงจะทราบแล้วว่าฉันไปกับท่านจางวางมา ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอบคุณท่านจางวางค่ะ แดง แดงแดงร้องไห้ทำไมอ่ะ
แม่เฟื่องขอรับไม่ไปเถิด
เกิดอะไรขึ้นแดง
ไม่ไปเถิดขอรับ
อะไรอ่ะหยุดนะหยุดนะคุณหลวงทำอะไรอ่ะ
เจ้านั่นแหละ ไปที่ใดมา
ก็ฉันบอกบัวกับสายตั้งแต่กลางวันแล้วว่าท่านจางวางจะมาส่ง
ลงไหว
อย่านะ
ลงไหวบัดเดี๋ยวนี้ แม่เฟือง